ยายมณีมีเรื่องเล่า ขอเสนอนิทานเรื่อง สุนัขผู้แสนวิเศษ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงบท่ามกลางหุบเขาเขียวขจี มีเจ้าสุนัขผู้ซื่อสัตย์และจงรักภักดีนามว่า เจ้าโบ้ เจ้าโบ้เป็นสุนัขพันธุ์ไทยขนสั้น สีขาวขลับตัดกับแถบสีน้ำตาลที่คล้ายจะเป็นเสื้อคลุมอัศวิน รอบคอและกลางแผ่นหลังของมัน สายตาของโบ้เป็นประกายสดใสเต็มไปด้วยความเมตตาและความรัก ซึ่งพร้อมจะแบ่งปันให้แก่ทุกคนในครอบครัวและคนในหมู่บ้าน โบ้เป็นเพื่อนที่แสนซื่อสัตย์ของครอบครัวเล็กๆ ครอบครัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ในกระท่อมไม้เก่าๆ หลังน้อยในหมู่บ้าน และยังคอยปกป้องทุกคนในครอบครัวด้วยความรักและห่วงใยเสมอครอบครัวของโบ้ประกอบด้วยลุงมานพ ชายผู้ใจดีและขี้อายที่เป็นเสาหลักของบ้าน ป้าจิตราแม่บ้านผู้แสนอ่อนโยน ซึ่งรักโบ้ราวกับเป็นสมาชิกในครอบครัว และเด็กชายนนท์วัย7 ขวบ เด็กชายตัวน้อยที่มีหัวใจบริสุทธิ์และร่าเริง นนท์เป็นเพื่อนเล่นของโบ้ตลอดทั้งวัน เขามักจะวิ่งไปเล่นซุกซนในทุ่งหญ้าหลังบ้าน โดยมีโบ้วิ่งตามไปเป็นเพื่อนอยู่เคียงข้างทุกฝีก้าว ไม่ว่าจะไปที่ไหน นนท์จะเรียกชื่อโบ้เสมอ และโบ้ก็จะกระดิกหางอย่างร่าเริง พร้อมกับกระโดดโลดเต้นไปกับนนท์ด้วยความสุขใจ คืนปาฏิหาริย์และพรจากดวงแสงสีน้ำเงิน คืนหนึ่ง ขณะที่โบ้กำลังนอนพักอยู่ใต้โต๊ะไม้เก่าๆที่มุมบ้าน ท่ามกลางเสียงลมพัดเย็นสบายจู่ๆ โบ้ก็ได้ยินเสียงผิดปกติบางอย่างดังมาจากนอกบ้าน เสียงนั้นเหมือนเสียงดนตรีแผ่วเบา ปนกับเสียงลมที่พัดเป็นระลอกพร้อมแสงแวววาวลอยอยู่กลางทุ่งนา แสงนั้นเป็นสีฟ้าสดใส เปล่งประกายละลานตาเหมือนกับจะเรียกให้โบ้เดินตามไป ด้วยความสงสัย โบ้จึงวิ่งตามแสงสีน้ำเงินที่ลอยไปในความมืด ทันใดนั้นเจ้าดวงแสงก็ลอยหยุดลงข้างหน้า ก่อนที่มันจะพูดขึ้นเสียงแผ่วเบา ราวกับเสียงจากนิทานว่า โบ้ เจ้าผู้ซื่อสัตย์และเปี่ยมด้วยความรักที่แท้จริง ข้าจะมอบพรอันเป็นพลังวิเศษแก่เจ้า เพื่อให้เจ้าสามารถช่วยเหลือคนที่เจ้ารักและปกป้องครอบครัวของเจ้าได้ดียิ่งขึ้น พลังวิเศษนี้จะช่วยให้เจ้ารับรู้ถึงภัยอันตราย และนำทางให้เจ้าสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้เสมอ ในทันทีที่ดวงแสงสีน้ำเงินหายไป โบก็รู้สึกถึงความพิเศษบางอย่างในตัวเอง มันรู้สึกอบอุ่นและปลอดโปร่ง ราวกับได้รับพลังจากธรรมชาติรอบตัว จากนั้นโบจึงเดินกลับบ้านอย่างเงียบสงบและฝันดีตลอดคืน การตามหานนท์ภารกิจแรกที่พิสูจน์ความซื่อสัตย์และพลังวิเศษ เช้าวันรุ่งขึ้น โบตื่นขึ้นพร้อมความรู้สึกที่เปลี่ยนไป มันรู้สึกเหมือนตัวเองมีพลังใหม่อยู่ภายใน จนกระทั่งมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นที่พิสูจน์พลังนี้ เด็กชายนนท์หายไปจากบ้านอย่างไม่ทราบสาเหตุ ลุงมานพกับป้าจิตราตกใจมาก ทั้งสองตะโกนเรียกชื่อนนท์แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ นั่นทำให้โบเริ่มกระวนกระวายและเริ่มใช้สัญชาตญาณพร้อมพลังวิเศษที่เพิ่งได้รับ โบค่อยๆ เดินออกไปทางที่นนท์มักจะวิ่งเล่นประจำ ข้ามทุ่งนาอันกว้างใหญ่ ลัดเลาะไปตามทางเดินเล็กๆ ผ่านต้นไม้ใหญ่และรั้วไม้เก่า จนกระทั่งไปถึงริมลำธารที่ใสสะอาด ซึ่งมีเสียงน้ำไหลเบาๆ โบพบรอยเท้าเล็กๆ ที่ประดินแดง ซึ่งเป็นรอยเท้าของนนท์ โบจึงเดินตามรอยเท้านั้นไปอย่างระมัดระวัง และในที่สุดมันก็พบนนท์นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ริมลำธาร เด็กชายตัวน้อยร้องไห้สะอึกสะอื้น เพราะความกลัวที่ตนเองพลัดหลงมาไกลจากบ้าน โบวิ่งเข้าไปหาและเลียหน้านนท์เบาๆ เป็นการปลอบโยน นนท์หยุดร้องไห้และกอดโบแน่น ราวกับเป็นการขอบคุณเพื่อนแท้ที่ไม่ทิ้งเขาในยามลำบาก โบพานนท์เดินกลับบ้านอย่างปลอดภัย เมื่อมาถึงลุงมานพกับป้าจิตราเห็นนนท์กลับมาก็โอบกอดลูกชายด้วยความดีใจ และยิ่งรักโบมากขึ้น เพราะโบคือเพื่อนแท้ที่มอบความรัก ความปลอดภัย และความซื่อสัตย์อย่างแท้จริงผู้พิทักษ์แห่งหมู่บ้าน หลังจากเหตุการณ์นั้น หมู่บ้านจึงยอมรับว่าโบเป็นสุนัขที่ไม่เหมือนใคร มันไม่ใช่เพียงสัตว์เลี้ยงประจำบ้าน แต่ยังเป็นผู้พิทักษ์แห่งหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างมอบหน้าที่ใหม่ให้โบ คอยดูแลและปกป้องทุกคนในหมู่บ้าน ด้วยพลังวิเศษที่โบ้ได้รับจากดวงแสงสีน้ำเงิน ชาวบ้านรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นเมื่อมีโบ้อยู่ใกล้ๆ และแม้จะเป็นสุนัขตัวเล็ก แต่โบ้ก็สามารถปกป้องหมู่บ้านได้อย่างกล้าหาญ ทุกค่ำคืนที่ดวงจันทร์ส่องแสงนวล โบ้จะออกวิ่งไปตามทางเดินเล็กๆในหมู่บ้าน พร้อมหูตั้งตรงและสายตาจับจ้องทุกสิ่งอย่างรอบตัว มันจะวิ่งลัดเลาะตามถนนเล็กๆของหมู่บ้าน ตรวจตราทุกซอกทุกมุมอย่างตั้งใจ เพื่อให้แน่ใจว่าหมู่บ้านอยู่ในความสงบเรียบร้อย ก่อนจะกลับมานอนที่หน้าบ้านของครอบครัวในยามเช้า พร้อมใจที่อิ่มเอมด้วยความภูมิใจในการได้ทำหน้าที่ของมันนิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า การซื่อสัตย์ ความรัก และความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือผู้อื่นเป็นคุณสมบัติที่ทำให้ชีวิตของเรามีความหมาย แม้บางครั้งเราอาจไม่สามารถปกป้องคนที่เรารักได้ด้วยพลังพิเศษ แต่ความเมตตาและการมีใจดีนั้นก็เป็นพลังวิเศษอย่างหนึ่งที่ทำให้เราสามารถอยู่เคียงข้างคนที่เรารักได้เสมอ